สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมบอยบ้านใหม่นะครับ วันนี้ก็มา ส่องพระ สายนครปฐมบ้านผม พระหลักเดี๋ยวมาดู นี่ มาดูว่ามีพระอะไรบ้างนะครับนี่ หนึ่งสี่พิมพ์กรรมการนะครับ พิมพ์กลางอันนี้พิมพ์เล็กนี่สวยๆปู่บุญ ต้อ หล่อนะครับนี่เพราะเงิน สวยๆปิ๊งๆเลยแชมป์ครับ รุ่นสามนะครับสองพันห้าร้อยนี่ครับนี่องค์เด็ดเลย อันนี้เนื้อทองคำ อือหือ สายนครปฐมเลยเสื้อเกาะนครปฐมเลย เนี่ยครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก หล่อรุ่นสองสวยนะครับหาชมยาก สวยงาม เสื้อเกาะนครปฐมนะครับนี่ฮะ เสื้อเกาะบ้านผมเลยจังหวัดผมเลยนะครับ ปู่บุญเนี่ยฮะ มีชาติแดงด้วย สวยเลย นะครับ นี่ครับ ปู่บุญนะครับยอดเกจิ ลำดับต้นของจังหวัดนครปฐมเลยนะครับนี่ฮะ มันมีมีที่ลองวิชากันนะครับสิบองค์มีหลวงปู่บุญหลวงพ่อทานะครับ ใครไปดูประวัติที่ใส่กบใส่ไม้ไปกลับได้นะครับมีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงปู่สุขวัดปากกองมะขามเท่า หลวงปู่ยิ้ม นะครับ วัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็มีหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนครปฐมเนี่ยครับ แล้วก็มีหลวงปู่บุญนะครับเกจิยุคนั้นนะครับสองสี่ ผมจำพศไม่ได้ เนี่ยครับ เกจินครปฐม รุ่นบรมอาจารย์ก็มีหลวงพ่อทากับหลวงปู่บุญนะครับที่สามารถใช้พลังจิต กบใส่ไม้ไปกลับได้นะครับ ลองวิชากันเป็นร้อยรูปนะครับยุคนั้นที่ องค์พระปฐมเจดีย์ในยุคนั้น นี่กรรมการนะครับวันนี้ก็มาให้รับชมกัน อืม สวยๆนี่ครับ พิมพ์เล็ก หนึ่งสี่เล่นหากันแพงนะครับตอนนี้ นี่ วัดไร่ขิง นี่ครับ นี่ชะลูดย้อนยุคนะครับหลวงปู่บุญนะครับองค์นี้ไม่ทันนะแต่เป็นเนื้อทองคำ สร้าง นี่ครับเกจิอาจารย์ผมอีกหนึ่งรูปนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่ดูให้รับชมนะครับ เหรียญนี้ปีสองพันห้าร้อย นะครับ เป็นรุ่นสามนะครับเนี่ย สวยแชมป์เลยนะครับ วันนี้ ให้เพื่อนได้รับชม วัตถุมงคลสายนครปฐมยอดนิยม นะครับ นี่ดูชาติดูดูชาติแดงยังติดเลยนะ เดิมๆนะครับ นี่สุดยอดปรมาจารย์เลยเนี่ยชุดนี้ เสื้อเกราะนครปฐมนี่ฮะ นี่ฮะ หนามทุเรียนต้องคมๆแบบนี้นะนี่ เหรียญหล่อ นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายผมบอยบ้านใหม่นะครับสวัสดีครับ ให้รับชมนะครับ